ถือว่าสิงห์พยัคฆ์ก็เบียดไปซ้ายอีกแล้วเอาละครับโอ้คู่นี้นี่ออกอาวุธทันกันเลยนะครับใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่น่าจะถึงแพ้ได้เลยนะครับ
ใกล้เคียงมากคู่นี้ใครเดินก็จะดูว่ามีภาษีดีกว่านะครับคือเดินเตะกับถอยเตะนี่แหมคนเดินทำเขาบอกว่าอาวุธมันหนักกว่าครับ สิงห์พยัคฆ์พยายามจะเดินหาครับเสียประมวล นะครับสั่งลุยอยู่แล้วครับอัดฉีดเพียบศตวรรษใช้ฝีมือตั้งแขนไว้ขวางพยายามจะ โดตั้งไว้ตั้งไว้แทงเข่าตั้งไว้คืนได้ไหมคืนได้ไหมเสียบคืนได้แข้งซ้าย แทงเข่ามายังอึดอัดเหมือนกันครับศตวรรษ
นี่ครับมาของดีเลยครับคู่เอกช่วงแรกของเรา นี่ครับ มา ขยับเดินเปิดเกมเข้าไปศตวรรษมาดีดแข้งขวาไป ดูสิงห์พยัคฆ์ มาตอนนี้แขนกดไว้กดไว้กดไว้ยกเสียบมาติดเชือกไปหน่อยครับ กรรมการธีรวุฒิมากลางเวทีก่อน
ถือว่าสัตวัฒน์เองก็พยายามจะออกแข้งแล้วจะปล้ำในนะครับสิงห์พยัคฆ์นี่คอยกดแขนเอาไว้แล้วก็แทงสู้ในนี่ถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับมาดูกันวงนอกใครจะแม่นใครจะเร็วกว่ากันนะครับซ้ายกับขวาด้วยเอา
แม่ใครเดินแล้วมันออกอาวุธเข้าอ่ะซ้ายเตะสวยครับติดตัวศตวรรษติดตัวอ้าวคีบคอมาตีตี ใกล้เชือกใกล้เชือกมากรรมการดีดออกมาอ้าวครับหมัดจิ้มไปครับเสียบเข่าคืนมา โอ้โหผ่านไปนาทีเดียวยกสี่นี่ วุ่นวายแล้วครับ
นี่ครับมา ยัดเข้าไปสิงห์พยัคฆ์ศตวรรษมาไหน <laughs> ดูครับมาเอาเกาะยกเสียบเด้งตีครับ หักหักหักไม่ล้มครับโอ้โหดูมาเอาเด้งตีศตวรรษมาสิงห์พยัคฆ์โอ้โหดูครับต้องยอมรับเลยครับคู่เอกมาใส่กันไม่หยุดแล้วครับตอนนี้
โอ้สถานการณ์ก็ถือว่ายังใกล้เคียงกันอยู่นะครับแต่ว่ายกนี้นี่ปล่อยตัวออกมาดูว่าสิงห์พยัคฆ์ จะอาศัยความแข็งแรงนะครับเดินออกแข้งซ้ายในก็จะตีนี่ดีกว่านะครับโอ้ทีมซ้ายก็ไปตรงๆเอามาดูที่ว่าสัตวัฒน์แล้วนะครับก็ต้องพยายามจะเร่งจะเบียดเกมช้ากว่าด้วยนะครับมั่นใจแล้วนะครับสิงห์พยัคฆ์สัตวัฒน์ต้องเปิดเกมเดินเข้าหาบ้างแล้วครับ
อย่าคุยครับศตวรรษอย่าคุยครับถ้าคุยเดี๋ยวโดนซ้ายของสิงห์พยัคฆ์ครับอ้าวคีบได้ยกตีได้ไหม ยังเสียบได้ทีเดียวพยายามจะแก้ด้วยลูกขวางครับสิงห์พยัคฆ์
มาแต่ดูครับมาตอนนี้โดนถีบโดนเขี่ยขาครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาฮุกซ้ายฮุกซ้ายครับฮุกซ้าย
โอ้โดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนนะครับสิงห์พยัคฆ์แต่ว่าสัตวัฒน์ก็ต้องต่อเนื่องกว่านี้ฮุกซ้ายนี่แม่นนะครับโดนเกือบทุกหมัดนะครับเอาละครับเสียงเชียร์ก็รออยู่ ดูนะครับว่าจะเร่งได้ขนาดไหนนะครับเหลืออีก1 นาทีครึ่งเลยโอ้ยเอาละครับแรงขึ้นมาถ้าเข้าจุดโฟกัสจังๆนี่เป็นเรื่องได้ครับ
โอ้ยถอยเยอะถอยเยอะและอาการไม่ค่อยดีเลยครับสิงห์พยัคฆ์อาการไม่ค่อยดีแล้วครับว่าโดนหมัดโดนหมัดชุดนี้สวนโอ้รอดไม่รอดโอ้ดูตอนนี้มา โอ้ถอยแล้วโดนหมัดอีกแล้วครับโอ้ยกนี้ศตวรรษอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัต แล้วก็แทงเข่าเข้าไปครับโอ้โหเอาละครับเป็นเรื่องแล้วครับ
อ้าวอ้าวอ้าวนี่ครับมาที่ลังสิตที่ลังสิตมันจะเกิดเหตุอีกแล้วหรือเปล่าครับโอ้ยติดเข้าไปศตวรรษ สิงห์พยัคฆ์มาตอนนี้ยืนด้วยหัวใจเจียนอยู่เจียนไปเอ้ายังไงมาก่อไว้ก่อนโอ้โห มาจังหวะนี้ยังพอประคองตัวได้แต่ว่าศตวรรษมาอีกแล้วศอกด้วยครับ
โอ้โหจากจะไม่มีอะไรแล้วนะครับแต่ว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับยกนี้เบียดเข้าไปทำท่าไม่ดีนะครับอ่อนระหวยโรยแรงไปเหมือนกันเอาละครับเวลาก็ยังพอมีให้ศตวรรษนั้นได้ลุ้นนะครับพยายามจะเบียดต่อยหมัดนี่นะครับโอ้โหไม่หยุดด้วยเอาละครับทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งเข่าดูว่าสิงห์พยัคฆ์นั้นหมดเกลี้ยงแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
โอ้ยทันไม่ทันครับทันไม่ทันครับโอ้ดักแทงหมัดเข้าไปว่าป้องกันหมัดไม่อยู่ครับอ้าวศตวรรษโดนถีบไว้ถีบไว้ยัดเข้าไปล็อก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 แล้วก็ล้มไปอยู่ข้างล่างครับ
มาน้ำเงินน้ำเงินครับโอ้โหดูครับ มาวันนี้พลิกอุตลุดเลยครับมวยมันสนั่นเมืองพอหลักบุญผู้ชนะของเราครับศตวรรษอวัฒนาครับอ่ะวันนี้